สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์ อมตะพระเครื่องวันนี้เป็น EP ที่ 209 นะครับ ประจำวันที่ 7 นะครับ เดือนธันวาคม 2568 นะครับผม วันนี้นะครับมาเปิดในราคานะครับ 200 บาททุกรายการนะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมปิด 5 องค์ขึ้นไปนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ พี่ถ้าปิดไม่ถึง 5 องค์ขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM 7146 นะครับ หรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับพี่วันนี้ 200 บาททุกรายการราคาเดียวเลยนะครับผมวันนี้ รายการที่1นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไป จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ รายการที่1รายการต่อไปรายการที่2วันนี้ได้เหรียญหล่อมาหลายรายการเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลังยันสี่นะครับผมรายการที่2รายการต่อไปรายการที่3นะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอด รายการที่3นะครับเหรียญหล่อหลวงปู่รอด รายการต่อไปนะครับ รายการที่4เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะครับ รุ่น2รายการที่4นะครับผม รายการต่อไปนะครับ รายการที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน รายการที่5นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่6อันนี้เป็น เหรียญหล่อดอกพิกุลเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ รายการที่6รายการต่อไปนะครับ รายการที่7นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ รายการที่7 200 บาททุกรายการราคาเดียวเลยนะครับ รายการต่อไปรายการที่8เหรียญหล่อไม่ทราบที่ รายการต่อไปนะครับ รายการที่9อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกันนะครับ รายการที่9 รายการต่อไปนะครับรายการที่10ไม่ทราบที่นะครับผมรายการที่10รายการต่อไปรายการที่11นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาลายธงชาติ ด้านหลังมีรอยจานนะครับผมรายการที่11รายการต่อไปรายการที่12นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร รายการที่12รายการต่อไปนะครับรายการที่13นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐปี03นะครับรายการที่13รายการต่อไปนะครับรายการที่14นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรายการที่14รายการต่อไปรายการที่15นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตาราม รายการที่15นะครับ รายการต่อไปรายการที่16เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับรายการที่16รายการต่อไปรายการที่17หลวงพ่อเดิมนะครับ2482รายการที่17รายการต่อไปรายการที่18นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยคอน้ำเต้านะครับรายการที่18รายการต่อไปรายการที่19นะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่จันทร์นะครับรายการที่19รายการต่อไปนะครับรายการที่20รายการที่20นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจาด รายการที่20นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อจาดนะครับ รายการต่อไปรายการที่21นะครับเป็นเหรียญ25พุทธศตวรรษ นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับอันนี้ รายการที่21นะครับผมรายการต่อไปรายการที่22เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ระลึกปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่สุพรรณบุรี รายการที่22นะครับรายการต่อไปรายการที่23เหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับรายการที่23นะครับงานยกช่อฟ้าวัดเดิมบาง รายการต่อไปนะครับรายการที่24เป็นเหรียญคอน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้เนื้ออัลปาก้า รายการที่24นะครับผม รายการต่อไปรายการที่25เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการที่25นะครับผมรายการนี้ขวัญถุงนะครับ รายการต่อไปรายการที่26นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว รายการที่26นะครับฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ รายการต่อไปรายการที่27นะครับหลวงพ่อเดิม2482เนื้ออัลปาก้า รายการที่27นะครับ รายการต่อไปรายการที่28พุทธซ้อนนะครับเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดปี09รายการที่28นะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับรายการต่อไปรายการที่29เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับยืนเต็มองค์รายการที่29ปี2526นะครับผม รายการต่อไปรายการที่30เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาค รุ่นพิเศษปี18นะครับรายการที่30รายการต่อไปนะครับรายการที่31เป็น ล้อแม็กนะครับเป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะต่อโค้ดด้วยนะครับพี่ รายการที่31นะครับผมรายการนี้มีโค้ดนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่32เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ วัดพญาติการาม รายการที่32นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่33เหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับรายการที่33รายการต่อไปรายการที่34นะครับหลวงพ่อหล่ำวัดกลาง รายการที่34นะครับเหรียญหลวงพ่อหล่ำวัดกลางเนื้อทองแดง รายการต่อไปรายการที่35เป็นเหรียญหล่อพระพรหมสี่หน้านะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ รายการที่35รายการต่อไปนะครับรายการที่36นะครับเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ ไตรมาส18นะครับผมรายการที่36รายการต่อไปรายการที่37หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค รายการที่37นะครับปี16นะครับ200 บาททุกรายการราคาเดียวเลยนะครับพี่วันนี้รายการต่อไปนะครับรายการที่38รายการที่38เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณปริสุทโธปี37รายการที่38นะครับ ต่อ code number 931นะครับ รายการที่38รายการต่อไปรายการที่39นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติการาม รายการที่39นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่40นะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปี17รายการที่40นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่41นะครับ เป็นเหรียญอาพระอุปชาวัดบ้านทวนนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับผมรายการที่41รายการต่อไปรายการที่42นะครับผมอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อท่านใดครับเนี่ยนะครับพระครูอุปชา ไม่ทราบว่าเป็นท่านใดนะครับ นี่ครับ2477นะครับรายการที่42นะครับผมรายการต่อไปนะครับรายการที่43ไม่ทราบที่นะครับพี่ไม่ทราบที่นะครับรายการที่43รายการต่อไปรายการที่44นะครับเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน รายการที่ 44 นะครับผมมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับรายการต่อไปรายการที่ 45 เหรียญร5นะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 35 นะครับรายการที่ 45 นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ 46รายการที่ 46 เป็นเหรียญหลวงพ่อเอมนะครับเหรียญหลวงพ่อเอมรายการที่ 46 รายการต่อไปนะครับรายการที่ 47 เหรียญพระพุทธชินราช เหรียญพระพุทธชินราชนะครับที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะครับรายการที่ 47 รายการต่อไปนะครับ 48 เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับรายการที่ 48 อำเภอประจันตคามปราจีนบุรี รายการต่อไปรายการที่ 49 เป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงนะครับรายการที่ 49 เหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรายการต่อไปรายการที่ 50 เป็นเหรียญอามพระพรหมสีหน้า รายการที่ 50 นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่ 51 เหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธปี 36 รายการที่ 51 นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่ 52 เหรียญหลวงพ่อหล่ำวัดกลางปี 2499 นะครับรายการที่ 52 นะครับ รายการต่อไปรายการที่ 53 นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เนื้ออันปาก้านะครับรายการที่ 53 ปี 2521 นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ 54 เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติการามนะครับรายการที่ 54 นะครับปิดทองหน้าหลังนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่ 55 นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดดีหลวงนะครับรายการที่ 55 เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดดีหลวงนะครับ รายการที่ 55 รายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้ 55 รายการนะครับ 200 บาททุกรายการ ปิด 5 องค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับพี่ปิดไม่ถึง 5 องค์ขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ